สับปะรด มะละกอกุแล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้เฮาอยู่ตลาดสดรัตนากรค่ะ มาเช็คราคาผักกันค่ะมื้อนี้ ว่าแพงหรือถูก มะระถุงละ 140 แตงกวา 180 ค่ะ มะเขือก็ 180 ส่วนมะละกอถุงละ 130 ค่ะ ฟักถุงละ 70 บาท มะนาวกระสอบใหญ่ๆ 380 บาทนะคะ ราคาผักวันนี้ค่ะ ที่ตลาดรัตนากรค่ะพี่น้อง พริกแดงจินดาโลละ 100
กันได้เลยนะ วันนี้ของรางวัลนะ มีมาแจกพี่ๆ นะ กันมากมายเลยนะคะ มาแล้ว
เป็นตลาดสดเนาะค่ะเนาะ พริกแดงจินดาร้านนี้เท่าใดนี่ 110 บาท มาดูมะนาวดิ วันนี้โลเท่าไหร่ มะนาวแป้นโลละ 35 บาทพี่น้อง นี่ลูกใหญ่ๆ โตๆ อันนี้พริกหยวกโลละ 50 บาท กิโลละ 50 บาท ส่วนทางนี้ก็จะเป็นปลาทูนะ ปลาทูมีทั้งปลาทูตัวน้อยตัวใหญ่ค่ะ ตามขนาดค่ะ <laughs> มันจึก ดูมะเขือเทศสีดาเท่าไหร่วันนี้ ลูกก็บ่ค่อยงามปานใด กิโลละ 25 บาทสำหรับมะเขือเทศสีดานะคะ ฟักทอง กิโลละ 25 บาทสำหรับฟักทอง ลูกขนาดนี้นะ โลละ 25 บาท ลูกก็บ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ประมาณลูกละโลกว่าๆ 2 โล ประมาณนี้ ผักบุ้งนา กันจอง ตั้งโอโลละ 100 หอม 50 บาท ผักสลัด ใบแมงลักโลละ 70 บาท นี่ราคาของมื้อนี้ ถูกแพง ยังไงก็ต้องซื้อค่ะ ของก็มีขึ้นมีลงตามมื้อเนาะค่ะเนาะ บางมื้อก็แพง บางมื้อก็สิแพง บางมื้อก็สิถูกค่ะ ร้านนี้แตงกวาโลละ 200 ส่วนมะเขือกระสอบละ 180 แตงกวา เว้าผิดบางหันนี่ กระสอบหนึ่ง 200 แตงกวา นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปกับวันเพ็ญ channel นะคะ